การศึกษานั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ทางเทศบาลนครระยองได้ผลักดัน และส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครระยอง เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างเด็กและเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป ดังนั้นวันนี้รายการนายกพบประชาชนก็จะพาคุณผู้ชมไปชมกับความสำเร็จทางการศึกษาจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครระยองกันค่ะ ว่าน้องๆคนไหนบ้างที่เป็นความภาคภูมิใจในเรื่องของการศึกษา และทำอย่างไรจึงประสบความสำเร็จทางการศึกษาได้เป็นอย่างดี ติดตามรับชมได้ในรายการนายกพบประชาชนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พบกับโอปออีกครั้งนะคะกับรายการนายกพบประชาชนค่ะและในครั้งนี้ค่ะโอปอจะมาสัมภาษณ์ท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพการศึกษาของทางเขตเทศบาลนครระยองนะคะเพื่อที่จะให้ท่านนายกได้ชี้แจงแล้วก็บอกถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับทางเขตเทศบาลนครระยองในเรื่องของคุณภาพการศึกษาค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านนายกเทศมนตรีนครระยองท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยค่ะวันนี้นะคะจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพการศึกษาท่านนายกคะในเรื่องคุณภาพการศึกษาตอนนี้เนี่ยท่านนายกมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการศึกษานะครับก็ถือเป็นปัญหาสำคัญของชาติเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนอะไรต่างๆเยอะนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เด็ก ได้มีการศึกษาที่ดีแล้วก็
ค่ะ
อะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็แต่นโยบายของเทศบาลนครระยองตั้งแต่เริ่มผมเข้ามาเป็นนายกตั้งแต่ปี 47 เนี่ยก็ให้นโยบายได้เริ่มต้นเลยว่าเด็กเนี่ยต้องมีคุณธรรม
ค่ะ ค่ะ
คุณธรรมต้องนำหน้ามาเลยนะถ้าเกิด
มาก่อน
เด็กมีการศึกษาที่ดีแต่ไม่มีคุณธรรมเนี่ย
ค่ะ
ไร้ประโยชน์นะครับต้องมีคุณธรรมอันดับแรก
ค่ะ
และเรื่องความรู้ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจะตามมาอย่าง ทุกอย่างจะมาดีหมด
ค่ะ
นะถ้าทุกคนมีคุณธรรมนะครับเนี่ย
ค่ะ ก็คือพื้นฐานเนี่ยให้มีคุณธรรมเป็นเด็กดี
ครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นมาตั้งแต่ปี
นะคะ
40 เป็นต้นมาเนี่ยแล้วก็ทุกโรงเรียนก็รับนโยบายนี้ไป
ค่ะ
แล้วผลสำลิดมันก็ออกมาเนี่ย เริ่มออกมาแล้วตอนนี้เริ่มสำเร็จมาเป็นระยะระยะแล้ว
ค่ะ
เด็กทุกคนมีมารยาทดีมีจิตสำนึกที่ดี
ค่ะ
ตามมาด้วยผลการเรียน ดีด้วย
ค่ะ
เป็นที่น่าพอใจเด็กเนี่ยกลับว่าเด็กนี่มีคุณธรรมดีพับผลการเรียนดีมาด้วย
ค่ะนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยทางเขตเทศบาลนครระยองเรามีการสนับสนุนทางด้านการศึกษากับโรงเรียนในเขตเทศบาลนครระยองอย่างไรบ้างคะ
เราก็สนับสนุนไปโดยตลอดฮะตลอดปีงบประมาณเนี่ยเราก็สนับสนุนทุกแล้วแต่โรงเรียนว่าโรงเรียนปีนี้ต้องการอะไร
ค่ะ
ก็ให้ทำโครงการเข้ามาแต่ละโรงเรียนก็ทำมาแล้วก็มาจัดงบประมาณลงไปให้ทุกโรงเรียนได้หมด
ค่ะ ค่ะ ท่านนายกคะทราบมาว่าโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครระยองเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาที่มีการสอบโอเน็ตได้ถึง100คะแนนเต็มตรงนี้มีทั้ง top 10 แล้วก็ top 5 เป็นโรงเรียนไหนบ้างคะ
ก็ เนี่ยก็เป็นที่น่าภูมิใจของผู้ปกครองนะครับแล้วก็
ค่ะ
ภูมิใจของทางเทศบาลนครระยองที่ว่าเราสอนเด็กที่มีคุณธรรมแล้วเนี่ย
ค่ะ
เด็กก็มีความตั้งใจก็เรียกว่า มี top ได้โอเน็ตเต็มร้อยเลยนะมีโรงเรียนวัดโขดทิมทาราม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยอง
โหเก่งจังเลย
เนี่ย นะโรงเรียนอื่นก็ไม่ใช่เก๊นะ
ค่ะ
ไม่เกือบ top เหมือนกันนะก็เกือบได้
ค่ะ
นะทุกคนเนี่ยพยายามตอนนี้ แต่โรงเรียนก็พยายามแข่งกันแล้ว
ค่ะ
แต่ผมไม่ได้บอกให้แข่งกันเรื่องความรู้อย่างเดียวนะต้องแข่งในด้านคุณธรรมด้วย
อืมให้ควบคู่ไป
เนี่ยแล้วเดี๋ยว ไปควบคู่ฮะแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วมันจะดีเอง
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ท่านนายกพูดเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้น
เนี่ย
แล้ว
top five ก็เยอะ top five นี่ได้เยอะเลย top five ได้เยอะได้เยอะแล้วก็
ค่ะ
อยากจะกลับเรียนเพิ่มเติมว่าเด็กที่จบป
ค่ะ
.6 ในสังกัดของเทศบาลนครระยองทั้ง5โรงเรียนเนี่ย ผมได้สอบถามทุกโรงเรียนแล้ว มีที่เรียนต่อหมดเลยไปเข้า
ค่ะ
สามารถเข้าได้ ระยองวิทยาคม วัดป่าประดู่ มัธยมตากสินระยองวิทย์ปากน้ำบางท่านก็ออกไปเรียนจุฬาภรณ์บางท่านบางเด็กบางคนก็ตามผู้ปกครองไปเรียนในกรุงเทพมหานครเลยก็มี
ค่ะ ท่าน นายกมีความคิดเห็นยังไงมีความรู้สึกยังไงที่น้องๆเขาประสบความสำเร็จ
ดีใจฮะก็พยายามผมพยายามถามอยู่เรื่อยนะว่าเด็กที่เราจบป .6 ไปแล้วเนี่ยทุกคน ได้เรียนต่อไหม
ค่ะ
ช่วยแจ้งให้ทราบด้วยโรงเรียนแต่ละโรงเรียนก็รายงานมาว่า นักเรียนทุกคนที่จบป .6 แต่ละโรงเรียน มีที่เรียนต่อหมดเลยเราก็ดีใจแล้วว่าเด็กของเราเนี่ย
ค่ะ
มีการศึกษาที่ดี
ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะอยากจะให้ท่านนายกนะคะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมรายการนายกพบประชาชนอยู่ในเทปนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนทางด้านการศึกษาที่ทางเทศบาลนครระยองได้สนับสนุนมาโดยตลอดค่ะ
ก็อยากจะกราบเรียนท่านผู้ปกครองที่มีบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครระยองนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดโขด วัดปากน้ำโรงเรียนปากคลองโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองโรงเรียนวัดลุ่มแล้วก็ถือโรงเรียนนครระยองวิทยาคม
ค่ะ
ทั้ง6โรงเรียนเป็นประถม5โรงเรียนและมัธยม1โรงเรียนเนี่ย ก็อยากจะกราบเรียนผู้ปกครองนี้นะครับว่าบางครั้ง โรงเรียนเชิญผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรมเนี่ยท่านอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
ค่ะ
นี่คือแนวนโยบาย ของทางเทศบาลของเราต้องการให้ โรงเรียนกับบ้านเนี่ย มีความเชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าท่านส่งลูกมาโรงเรียนแล้วผลักภาระไปเลยกลับบ้านเราไม่รู้เลยว่ากลับไปบ้านเนี่ย
ค่ะ
นักเรียนไปกลับไปบ้านแล้วเนี่ยผู้ปกครอง มีอะไรกับนักเรียนบ้าง
ค่ะ
อยากให้มาร่วมกัน
ค่ะ
จะได้สัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่อง สอนโรงเรียนครูสอนวิชาการไปแล้วก็มารยาทอะไรต่างๆไปกลับไปบ้านผู้ปกครองต้องช่วยกันสานต่อด้วยเนี่ย
ค่ะ
นอกจากนี้บ้านโรงเรียนแล้วโรงเรียนของเราเนี่ยยังสังกัดอยู่ในพื้นที่ของวัด
ค่ะ
เราก็เอาวัดเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเกี่ยวกับเรื่องศาสนาเกี่ยวเรื่องคุณธรรมเกี่ยวเรื่องจิตใจเกี่ยวเรื่องสมาธิเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยทุกคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งบอกโอ้ยทำไมต้องไปเด็กนักเรียนต้องไปนั่งสมาธิ แหมสมาธินี่ครับ
ค่ะ
ทำให้จิตเนี่ยมันนิ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะทำอะไรเนี่ย มันจะเกิดความสงบและจะทำอะไรมันจะสำเร็จง่าย
อืม
นะครับแล้วต่อไปเด็ก
ค่ะ
จะเดินไปแนวทางข้างหน้าเนี่ยเด็กจะรู้เลยว่าอันนี้ดี
ค่ะ
อันนี้ไม่ดีและเด็กจะเลือกทางถูกว่าเด็กควรจะเดินทางไหนนะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเวลาโรงเรียนเขามีกิจกรรมพยายามมาร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาการศึกษาในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะโอปอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ทางโรงเรียนเทศบาลวัดโขดทินพารามนะคะเพราะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะมีเด็กเก่งที่สอบโอเน็ตได้100คะแนนเต็มค่ะจะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการนะคะว่าทางโรงเรียนมีการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆอย่างไรถึงมีเด็กเก่งได้สอบติดโอเน็ตได้ถึง100คะแนนเต็มค่ะวันนี้จะพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสุภรักษ์ตั้งกลชาญนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.คะมีวิธีการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆอย่างไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนของโรงเรียนนะคะ ในส่วนของโรงเรียนเราก็คือจะมีการปรับปรุงหลักสูตรกันทุกปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการพัฒนาครูกันเป็นประจำ โดยเฉพาะในกลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และก็ภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งตอนนี้เรื่องของอาเซียนเรื่องของอะไรเข้ามาเนี่ย เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็คือเป็นส่วนสำคัญนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่เราเน้นย้ำกันเป็นประจำก็คือการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองเพราะโดยลำพังการจัดการศึกษาณปัจจุบันนี้จะอาศัยเฉพาะแรงครูแรงของโรงเรียนคงไม่พอนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความพร้อมของตัวเด็ก ความพร้อมของผู้ปกครองก็จะเป็นตัวสนับสนุนตัวส่งเสริมที่สำคัญค่ะ
ค่ะ ค่ะโดยส่วนตัวของท่านผอ.คะมีความภาคภูมิใจไหมคะที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้ผลักดันให้น้องประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาค่ะ
ก็ถามว่าภาคภูมิใจไหมก็ต้องตอบเลยนะคะ ว่าภาคภูมิใจอย่างน้อยก็คือในส่วนของที่ว่าเราเป็นสถาบันทางการศึกษา
ค่ะ
แล้วเราสามารถที่จะผลักดันหรือสร้างผลผลิต ที่ออกมาแล้วมีคุณภาพนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะอยากจะให้ท่านผอ.ค่ะได้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการอยู่ณขณะนี้นะคะว่าเราจะมีการเตรียมความพร้อมให้น้องๆอย่างไรแล้วก็อยากจะผลักดันให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษาอย่างไรบ้าง
ค่ะก็เหมือนที่เกริ่นไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าอันดับแรกเลยก็คือความพร้อมของตัวเด็กเองนะคะตัวนักเรียนเองจะต้องมีความพร้อมทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สติปัญญาและก็สังคมนะคะเขาก็ต้องมีสังคมที่ดีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการได้แรงผลักดันแรงสนับสนุนจากกลุ่ม จากผู้ปกครองจากคนในครอบครัวที่จะต้องมีส่วนในการสอดส่องดูแลกำกับหรือแม้กระทั่งส่งเสริมสนับสนุนในสิ่งที่โรงเรียนให้โรงเรียนนั่นสอนไปแล้วทำกิจกรรมไปแล้วผู้ปกครองต้องไปเสริมสร้างปั้นแต่งเติมให้มากขึ้นต่อยอดให้มากขึ้นนะคะก็จะทำให้ลูกหลานหรือบุตรหลานของท่านประสบผลสำเร็จค่ะ
ค่ะ ค่ะทุกส่วนก็จะต้องเข้ามาร่วมกันนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะให้น้องนั้นประสบความสำเร็จด้วยตรงนี้ค่ะวันนี้นับว่าเป็นข้อมูลดีๆมากๆเลยนะคะที่ทางรายการนายกพบประชาชนเนี่ยได้นำมาให้คุณผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านการศึกษาของเด็กไทยค่ะจริงอย่างที่ท่านผอ.ได้บอกไว้ว่าเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ในโลกของอาเซียน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้น้องๆเรียนรู้กันเองอาจจะช้าเกินไปเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่อย่างพวกเราทุกๆคนนะคะก็จะต้องมาร่วมมือกันค่ะเพื่อที่จะผลักดันให้น้องๆก้าวไปสู่โลกอาเซียนอย่างภาคภูมิใจและสง่างามค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะโอปอพาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองวัดตรีรัตนารามนะคะเพื่อที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนค่ะว่ามีวิธีการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆในโรงเรียนอย่างไรแล้วก็ทางด้านของคุณภาพที่เราได้ให้ในเรื่องของการศึกษาต่างๆนี้นะคะมีวิธีการอย่างไรค่ะตอนนี้ค่ะจะมาพูดคุยกับท่านผอ.พรทิพย์เวชกามาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอ.คะวันนี้ค่ะถ้าจะพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จที่ทางโรงเรียนเพิ่งได้รับมาหมาดๆเลยนั่นก็คือผลผลิต ของน้องๆแต่ละคนที่ออกไปสอบโอเน็ตแล้วก็ได้รับคะแนนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคะแนนเต็มร้อยเลยก็ว่าได้นะคะตรงนี้อยากจะสัมภาษณ์กับท่านผอ.นะคะว่าในเรื่องของทางโรงเรียนได้ส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับโรงเรียนสาธิตเทศบาลนครระยองวัดตรีรัตนารามนะคะ
ค่ะ
คุณภาพของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในของเราในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นที่น่าภาคภูมิใจของเราเป็นอย่างยิ่งนะคะนั่นก็คือมีนักเรียนสามารถสอบได้คะแนนเต็มร้อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะในวิชา ภาษาอังกฤษใน3ท่าน
ค่ะ
นะคะแล้วก็คณิตศาสตร์อีก1ท่าน
อืม
และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ พอสรุปโดยรวมแล้วนะคะคะแนนระดับดีเยี่ยม คะแนนโอเน็ตนะคะคะแนนเฉลี่ยโอเน็ตระดับดีเยี่ยมเนี่ยอยู่ที่34 คนนะคะ
โอ้
ในวิชาภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ในวิชาคณิตศาสตร์17คน
ค่ะ
แล้ววิชาวิทยาศาสตร์เนี่ย3คนนะคะซึ่งตรงนี้นั้น
ค่ะ
เราไม่เคยมีนะคะต้องบอกว่าเรายังไม่เคยมีสำหรับการส่งเสริมนั้นต้องบอกว่า
ค่ะ
เด็กปีนี้เขาค่อนข้างมีความพร้อม
ค่ะ
นะคะ นักเรียนมีความพร้อมผู้ปกครองมีความพร้อม
ค่ะ
และก็โรงเรียนก็ใส่ให้เขาเต็มที่นะคะแล้วก็นักเรียนเขาก็รับได้คำว่าใส่เขาเต็มที่ก็คือ
ค่ะ
ในการสอนนั้นเราไม่ได้สอนเพื่อที่จะให้ได้คะแนนโอเน็ตเราไม่ได้ติว
ค่ะ
โอเน็ต
ค่ะ
แต่เราสอนความรู้พื้นฐานของเด็กให้เขาแน่น
ค่ะ
นะคะโดยนะคะ ทำในการจัดการเรียนการสอนก็ต้องทำให้เต็มที่ให้เวลาเขาให้เต็มเวลา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วถ้ามีเวลาที่พอเขาจะ มีเวลาว่างอย่างเช่นวันเสาร์เนี่ยเราก็จะจัดให้สำหรับนักเรียนที่เขาไม่มีที่ไปเรียน
ค่ะ
ตรงนี้นั้นตอนนี้มีนักเรียนเยาวชนเข้ามาเยอะ
ค่ะ
นะคะสรุปว่าโรงเรียนของเราไม่ได้ส่งเสริมวิชาการอย่างเดียว
ค่ะ
ด้านคุณธรรม จริยธรรม
ค่ะ
ในด้านการดูแลตนเองในการที่จะอยู่สังคมได้อย่างเป็นความสุขโดยการทำสมาธิโดยการออกกำลังกายและที่สำคัญก็คือเราปลูกฝังเรื่องของอาหารการกินพฤติกรรมการบริโภคเพื่อให้เด็กนั้นมีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจที่ไม่ใช่แค่โรงเรียนเท่านั้นด้วยผู้ปกครองด้วยตัวเด็กด้วยค่ะในเรื่องตรงนี้ค่ะความภาคภูมิใจในส่วนนี้ผอ.คิดว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 สำหรับความภาคภูมิใจส่วนนี้นะคะจากเราสัมภาษณ์ผู้ปกครองเนาะ
ค่ะ
คือโรงเรียนสาธิตรับเด็กนะรับเด็กเข้ามาเนี่ยเราจะสัมภาษณ์ผู้ปกครองเราสัมภาษณ์ผู้ปกครองส่วนหนึ่งก็คือเป็นผู้ปกครองที่เดินเข้ามาใหม่
ค่ะ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมีลูกหลานเรียนอยู่แล้วเขาส่งลูกบุตรหลานอย่างปีการศึกษา59เนี่ย
ค่ะ
มีนักเรียนที่มาเรียนอนุบาลหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีพี่น้องอยู่ท้องเดียวกันเนี่ยนะ
ค่ะ
50กว่าคน
โอ้
ก็ถือว่า ที่เราจัดให้เขาเนี่ยเขามีความพึงพอใจเขาจึงส่งลูกส่งน้องเข้ามาเรียนต่อแล้วก็จากการสัมภาษณ์ที่ผู้ปกครองมาใหม่สิ่งที่เขาประทับใจก็คือเขาเห็นบุคลิกของนักเรียนของเรา
ค่ะ ค่ะ
โดยเปรียบเทียบกับคนที่เรียนอยู่ระดับเดียวกัน
ค่ะ
นะคะว่าเด็กของเราเนี่ยมีความฉลาดมีความอะไรอะ
ฉลาดเรียบร้อยอืม
มี ฉลาดเรียบร้อยตามอัตลักษณ์ของเราอะนะคะก็สิ่งนั้นคือสิ่งที่ผู้ปกครองชื่นชมมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และอีกทุกคนที่พูดถึงไม่ได้อดที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่องของ สภาพแวดล้อมในโรงเรียนร่มรื่นแล้วก็ที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ
ค่ะ สะอาด ค่ะ
การทำสมาธินี่คือสิ่งจูงใจผู้ปกครอง
ค่ะ ใช่
ที่ นำลูกเข้านำบุตรหลานเข้ามาเรียนโรงเรียนเราค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.มากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทางรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ฝึกสมาธิด้วยค่ะ แล้วก็ในวิชาเรียนก็ตั้งใจ แล้วก็พอกลับบ้านก็อ่านหนังสือทุกวันด้วยค่ะ ค่ะ ก็ที่ได้คะแนนโอเน็ต100เต็มก็น่าจะเกิดจากการฝึกสมาธิด้วยค่ะ เพราะว่าโรงเรียนก็ให้ฝึกทุกวันทำให้สมองปลอดโปร่งค่ะ แล้วก็อ่านหนังสือเองที่บ้านด้วยค่ะ
ก็คือเวลาครูสอนเราต้องตั้งใจค่ะแล้วก็จดในสิ่งที่สำคัญ เวลาครูบอกแนวข้อสอบหรืออะไร เราก็ตั้งใจที่จะไปศึกษาหาความรู้แล้วก็ บันทึกในสมุดของเราค่ะ เวลาเราใกล้สอบเราก็จะมาอ่านได้อย่างสะดวกค่ะ อย่างเช่นด้านสมาธินะคะ มันทำให้เรานิ่งขึ้นค่ะ มีสมาธิในการเรียน ส่วนด้านสุขภาพนะคะ มันทำให้เราผ่อนคลายจิตใจแจ่มใส แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำค่ะ จะขอแนะนำสิ่งที่แบบ ตั้งใจเรียนในวิชาที่ครูสอนแล้วก็นำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน รักในการออกกำลังกาย นั่งสมาธิทุกวันค่ะ ทั้งเช้าทั้งเย็น โรงเรียนของเราก็จะมีให้นั่งตอนกลางวันค่ะ ซึ่งเป็นการฝึกสมาธิก่อนเข้าเรียนค่ะ จะทำให้จิตใจแจ่มใส แล้วก็มีสมาธิในการเรียน จดจำสิ่งที่เราเคยเรียนเคยผ่านมา แล้วก็นำไปใช้ในการสอบนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสิ่งที่เราเรียนทุกอย่างในโรงเรียนนี้นะคะ มันมีความหมายแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ